สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้กำลังรวนหมูจะทำลาบนะคะ สอนทำลาบนะคะ แม่แก้วนะคะ แม่ต้อยจ้า อ้าวคนก่อน คนไปเรื่อยๆนะยาย อันนี้มีหนังหมูนะคะ อันนี้มีเนื้อหมูนะคะกำลังรวนอยู่ อ่ะ จะเทหนังหมูลงแล้ว แล้วหนังหมูไปลงไปรวนให้ร้อนด้วยนะคะ เผื่อว่า เวลาเราทำอาหารแล้วมันจะได้ไม่
เดี๋ยวมันเยอะกัน
ไม่ ไม่เสียเร็วนะคะเอามารวนก่อน รวนรวมกันเลยค่ะ ออกมืดนิดนึงนะคะเพราะว่าเป็นตอนเย็น นี่ ก็มี วัสดุของเรา อ่า ก็ประกอบด้วยสะระแหน่ค่ะ สะระแหน่ต้นหอมค่ะทุกคน สะระแหน่ต้นหอมผักชี อันนี้มะนาวจ้ะ มะนาว นี่ มีข้าวคั่วพริกผงค่ะ คั่วเองนะคะเนี่ย แต่ใส่ถุงเฉยๆนะคะ นี่เป็นการคั่วเอง ทุกอย่างคั่วเองหมด เพราะว่าจะได้หอมอร่อยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาถาดมาเอาถาดมา
ตอนนะคะ มะนาวมาด้วยพี่ตรงนี้ ตอนของเรา มีข้าวคั่ว มีพริกผง อันนี้ป่นเองหมดเลยจ้า น้ำปลา สาระแหน่ต้นหอมผักชี แล้วก็มะนาวค่ะ
มันบังปะ หันข้างให้หันข้างให้ นี่เธอมา
อ่า ต่อไปเป็นบีบมะนาวจ้ะ เดี๋ยว เดี๋ยวยายจะบีบมะนาวไปเรื่อยๆค่ะ อืม ตอนนี้กำลังคนอยู่นะคะ เมื่อกี้บีบมะนาวใส่แล้วนะคะทุกคน บีบมะนาวใส่แล้วก็คนคนคน คนให้ความร้อนให้เขาหายไปสักหน่อยนึง เวลาใส่ผักใส่อะไรจะได้ไม่ อ่า ไม่ลวกผักนะคะ ผักจะได้ไม่สุก เติมน้ำปลา อันนี้คือหอมแขกนะคะทุกคน
จ้า
หอมแดงก็ได้หอมแขกก็ได้จ้ะแล้วแต่ใครจะต้องการใส่แบบไหนใส่ไปยาย
อืมอืม
ใส่ไปเลยจ้า อืมหอมแขกไป คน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 
ข้าวคั่วข้าวคั่ว
ก็คั่วป่นเองนะคะคั่วเองนะคะ
ใส่เยอะๆหน่อยนะคะ พริกป่น
ไปหอม หอมเข้าจมูก ผงนัวใส่แล้วยังยายผงนัว
ใส่ดูใส่ดูก่อนนะคะ
ผงนัวใส่แล้วใช่ไหม
จ้า
อ่าผงนัวใส่แล้ว
ใส่แล้วเดี๋ยวค่อยชิมดูอีกทีหนึ่ง
น้ำยางเลย
มันคงจะไม่พอพริกหรอก
เอาอีกข้าวคั่วอีกพริกอีก
พริกใส่
แต่ว่าหมดนี้ละ แซ่บๆไปเลยค่ะ
ผู้เฒ่าก็มีจ้า คนแก่ก็มีนะคะกิน
อ๋อคนแก่จะกินไม่ได้นะยาย
เออคนแก่จะกินไม่ได้สงสารคนแก่บ้าง พอดีแล้วแหละคิดว่า
นี่ยายต้อยจะชิมนะคะ นี่ อืม
ยังไม่ได้ท่าหรอก
อืมใส่เกลืออีกหน่อย อ้าวทุกคนเดี๋ยวยายจะชิมอีกรอบนะคะ ตอนนี้ใส่สะระแหน่ลงไปแล้ว เราจะใส่อีกอยู่จ้ะ สะระแหน่ใส่อีกอยู่ อืมได้โอเค แซ่บแล้ว แซ่บแล้วอืมเอาเอาสะระแหน่มาใส่อีกหน่อย สะระแหน่ค่ะหอมโอเค เป็นอันว่าเสร็จแล้วค่ะตอนนี้ ลาบหมูค่ะ ลาบหมูลาบสุกนะคะ เอาหมูไปรวน อย่างที่จำให้ดูนะคะไปเปิดดูนะคะใน YouTube นะคะ ทำตามขั้นตอนอร่อยมากๆค่ะทุกคนชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ดนะคะแต่ยายไม่ใส่เผ็ดเยอะเพราะว่า มีคนแก่กินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยจ้า ยายแก้วพามาดูยายต้อยพามาดูจ้าสวัสดีค่ะ